มาเอาเด้อ เฮ็ดนาเมื่อยเมื่อยบ่ ไปไปดำนาเมื่อยบ่
เอ้ย ดำนาก็เมื่อยอยู่เดะ
คือบ่หาคนช่วย ได้อยู่บ่คนช่วย
เอ้ยสิหาผู้ช่วยอยู่ช่วยเฮ็ดเนาะช่วยเฮ็ดนำเดะ
อา
อืม
สาวคู่เก่าอะเนาะ
สาวคู่คือเก่าหั้นแหล้ว
ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าถูกสิบสองล้านแหมเรามีโอกาสถูกคือเขาเจ้าบ่
โอ้ยนั่นล่ะแฮ่งใกล้เข้ามาหาเราแล้วทีนี้เออ
ไทสามหมู่เรา ใกล้แล้วบ่
เราบ่เอาเดะเรา สามสิบล้านพู้นโลด
บ่
อืม
สามสิบล้าน ซุมื้อก็มีเด้อมีหลายล้านเด้อ
อืม
สามสี่ล้านนี่เซ็นไว้บ่จ่ายอยู่แล้ว
โอเคอยู่ดอกโอเคอยู่ดอกอืมเราเอาจักสามสี่สิบล้านห้าสิบล้านว่าไปเนาะ
โอเคเนาะ โอ้
เอ้าเราก็รวยคือกันบ่รวยแต่เขาเจ้าเดะ
แต่มื้อนี้สิออกไปดำนาแม่นบ่
ใช่ใช่เรา
ฝาก
ดำนาเดะ
ฝากถึงผู้สาวแหน่ว่า สิอยากได้ผู้สาวว่าไปหาดำนาช่วยนะ
โอ้ย ถูกเลขหลายหลายเขาสิบ่ไปอยู่บ่ฮึถ้าถูกเลขฮึ
เอ้า คัน คันสมมุติว่า สาวคูมาอยู่นำนี่สิให้เขาไปดำนาช่วยอยู่บ่
โอ้ยไปดำนาแล้วเนาะ
<laughs>
อืมบ่แหล่เดะล่ะแหล่ด้านดำบ่
เออ บ่ โอ้มันก็บ่แหล่ล่ะมีครีมกันแดดอยู่ สรุปแล้วสิบสองล้านเนาะงวดหน้าเนาะสิบสองล้านเนาะ
ไม่เอาหลายกว่านั้นแหน่
เอาเท่าใด
หลายกว่าถ้าเขาแล้วเนาะ
คันสามสิบล้านมันก็ต้องโอ้สุดห้าใบพู้นแหล้ว
ว่าอ๋อโอเคโอเค
โอเค
อืม
คือเก่าหั้นล่ะมักสาวคูเนาะคือเก่า
เอ้ย
โอเคครับ
โอเคโอเค